สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับอู่ช่างเบลเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวเช่นเคย คันนี้เป็น Mitsubishi Pajero นะคะ ก่อนหน้านี้คือลูกค้าได้ไป remap จากที่อื่นมานะคะ แล้วเวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ย มันกระชากฮุกฮากนะคะ มันไม่ smooth ลูกค้าบอกเหมือนเกียร์จะพังก็มาให้เราแก้ให้นะคะ ก็จัดการ ร่างไฟล์เขียนให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็มาคนเดียวนะ ก็จะถ่ายลำบากนิดนึง จัดการแก้ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตอนวิ่งกันนะคะ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ เราจะไปเกียร์เดียวเลย เกียร์ D เกียร์ D นะคะ ไฟโชว์ด้วยนะคะ ไฟตัวนี้ก็ไปจัดการแก้ไขเอาเองนะคะ เกียร์ D นะ แรงไหมล่ะ แรงไหม นี่เปลี่ยนเกียร์มันต้อง smooth แบบนี้นะคะ รถเกียร์ออโต้นะคะ เปลี่ยนแบบเกียร์พังก็ไม่ไหวนะนี่120แล้วนะคะ120แล้ว ออโต้ก็แรงได้นะคะ เพราะเราเขียนไฟล์สดคันต่อคันโอเค เริ่มเสียวละ พอละพอละ อ่ะ ก็ น้ำจิ้มนะคะ มาคนเดียวก็ถ่ายได้แค่นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอู่ช่างเบลไว้เช่นเคยนะคะ ใครที่อยากจะจูนแก้นะคะ รถมีปัญหาปรึกษาได้นะคะ ยินดีให้บริการนะคะ โอเค วันนี้ก็สวัสดีค่ะ